ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ ใบงานให้แม่ทำให้ ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง วันวันๆจับแต่โทรศัพท์ ตื่นปุ๊บจับปั๊บละตีป้อมนักเลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเอามาให้หรอก ปลายภาคเราค่อยสอบตก ปลายภาคเราค่อยสอบตกทำหน้าจักทอกเราไปชอกครูทำหน้าจักทอกเราไปชอกครู
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot.